มาดูกันว่าวันนี้จะเจอของแดงอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกคน ผม เจ็ดเจ็ด รอบนี้ก็เป็นอีกรอบที่เทพมาก ไม่เจอใครแถวรอบนอกกับพิพิธภัณฑ์ก็ไม่เป็นไร ยิ่งไปกว่านั้น ตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆ ก็ยังไม่มีใครเก็บ ที่สำคัญคือยังมีการของออกเรื่อยๆ นี่คือค่าชดเชยที่ถูกยิงตายในเขตฟื้นฟู ห้า ครั้งติดเลยเหรอ ทำไมซีซั่นนี้ไอเทมประเภท Standard Complex ถึงถูกจัง จำได้ว่าซีซั่นที่แล้วขายได้ตั้ง แปดสิบ ศูนย์ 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 กว่า เสื้อผ้าสีดำแบบนี้จะเจอของออกไหม รู้สึกว่าของที่ได้จากความรุนแรงจะแย่กว่าเสื้อสีฟ้าอีก น่าจะประมาณ หกสิบ ศูนย์ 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 กว่ากว่าตอนนี้ รับได้อยู่ หนึ่ง การ์ดตั๊กแตน ตั้งแต่เริ่มที่ Winter Bedroom ก็รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ เพราะตู้คอนเทนเนอร์ขยะออกของทองมาติดติดกัน ผมเลยบอกเพื่อนร่วมทีมไปประโยคหนึ่งว่า รอบนี้รู้สึกว่าจะโหดไปหน่อย โอกาสเจอ Lone Wolf จากกล่องเก็บของลดลงไปเยอะเลย ผู้พัฒนาแอบปรับอีกแล้ว จากตู้เจ็ดกล่อง สี่ช่องในห้องใหญ่ออกสายไฟฟ้า ของที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นสายไฟฟ้าแล้วละมั้ง หนึ่ง การ์ดตั๊กแตน ห้อง วี ไอ พี ที่ Old Fish Farm ก็เป็นจุดที่ผมชอบที่สุดสำหรับการ์ดห้อง โอกาสเจอของแดงจากโซฟาข้างในสูงมาก ตู้เซฟใหญ่ถึงเวลาโชว์พลังแล้ว มาแล้วมาแล้ว หกคอ หลอกลวงอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ผมยอมแพ้แล้ว ไม่ใช่เพื่อน ไม่ให้ของทองเลยสักชิ้นเหรอ ตอนแรกคิดว่าแค่ยังไม่ได้เปิดการ์ดห้อง แต่พอเดินออกมาถึงได้รู้ว่าทั้ง Old Fish Farm ไม่มีใครแตะเลย คราวนี้ต้องจัดหนักสักรอบแล้ว อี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 นี่มันสายไฟฟ้าอีกแล้ว สามสิบ กว่าหมื่น เทียบเท่าของแดงชิ้นเล็กได้เลยมั้ง Champagne Area เจอไอเทมดีๆเป็นชิ้นแรกจนได้ คุณดันต้องจัดการหน่อยแล้ว โผล่มาตอนนี้ จะไม่ได้ปกป้องอะไรอยู่ใช่ไหม ให้ฉันดูหน่อยว่าคุณซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ยืนอยู่นานขนาดนี้ นึกว่าเจอการ์ดห้องแล้ว นักแสดงดาวรุ่งแห่งแอฟริกายังคงห่างไกลจากฉัน เจอแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ในเป้ปีนเขา ทางเข้า สองร้อย ศูนย์ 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 ต่อใบ สมองกลที่ไร้ประโยชน์นี้ไม่ได้ช่วยอะไรอีกแล้ว ไม่กล้าเอา Eye of the Storm ไปแล้ว ถึงแม้จะได้มา ก็ใส่ในเซฟไม่ได้ แถมยังมีความเสี่ยงที่จะโดนบลิสได้ทุกเมื่อ ยิ่งไปกว่านั้น โอกาสได้ของจากความรุนแรงก็ไม่สูง แต่ถ้าจะเก็บไว้สะสมก็ยังพอได้ นี่มันไม่ถูกนะ ได้กระดาษที่เก็บได้สักใบก็ยังดี ลงไปดูข้างล่างอย่างรวดเร็วว่ามีห้องการ์ดไหม โอ้โห มีการ์ดแล้ว มีการ์ดแล้ว ห้องคลังที่จุดตรวจก็ สองร้อย ศูนย์ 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 ต่อใบ ฉันยังไม่เคยเข้าไปในห้องนี้เลย ทำไมการ์ดสีน้ำเงินถึงแพงขนาดนี้ พี่น้องช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ทำไมสมองกวนงี่เง่าแบบนี้ถึง refresh บ่อยจัง นี่จะบังคับให้เราไปตีกันเหรอ ใช้สักอันเพื่อสังเกตตำแหน่งของ Eye of the Storm โปรแกรม NeoSense เริ่มทำงานกำลังติดตามสัญญาณเป้าหมาย ยังมีชุดยาแดงทองอีกชิ้นเกือบจะพลาดไปแล้ว จะออกอะไรได้บ้าง เห็นคนอื่นไม่ออกของแล้วก็เบาใจ การ์ดต่อต้านปะทะ คนอื่นรับด็อกเตอร์เพื่อไปส่งผมรับด็อกเตอร์เพื่อจะดูว่าห้องด็อกเตอร์ได้ของออกไหม ตรงนี้ต้องเจอของแดงใหญ่ของแดงเล็ก แน่นอนต้องมาดู ห้องทานอาหารในโรงแรมก็ไม่มีใครเปิด งั้นผมขอรับไว้แล้วกัน เสื้อผ้าสีขาว ขอการ์ดห้องสักใบได้ไหม อยากได้การ์ดแดงบนเก้าอี้ จะเจอของแดงเล็ก ยังไม่เคยเห็นของแดงใหญ่เลย ตู้เซฟเล็กออกของหน่อย แย่แล้วตู้เซฟใหญ่ ไม่มีอะไรอีกแล้ว กล่องของทหารพิเศษ ก็ไม่เก็บเหรอ คนพวกนี้มันมหัศจรรย์จริงๆ ฉันจะไปหาเครื่องช่วยหายใจที่ห้องวาย เกลียดหุ่นยนต์ลูกน้องตัวนี้มาก พอดีว่าฉันไม่มีของชิ้นนี้เลย ตั้งแต่เพื่อนร่วมทีมเจอเครื่องช่วยหายใจครั้งก่อน ทหารพิเศษ ฉันต้องเก็บก่อน โอกาสเจอของแดงใหญ่ที่นี่ก็สูงอยู่เหมือนกัน ตรงนี้เริ่มจะวุ่นวายแล้ว เพราะของออกเยอะเกินไปเลย ไม่รู้จะจัดระเบียบยังไง ตอนจัดระเบียบเพื่อนร่วมทีมออกมาจากพิพิธภัณฑ์ โดนทหารยิงตายที่พิพิธภัณฑ์ สงสัยเพื่อนที่เจอของอัตราสูง จะดุร้ายจริงๆ หลังจากช่วยเพื่อนเสร็จก็รีบไปเปิดการ์ดห้องตอนที่ไม่มีใครอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ให้เพื่อนไปส่งด็อกเตอร์เถอะ ให้เพื่อนเป็นคนรับใช้อุทิศเขาไป ห้องจัดแสดงนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์ออกของหน่อย อุทิศชุดนักเรียนของความรุนแรงเพื่อแลกกับของจากตู้คอนเทนเนอร์อื่นได้ไหม ครั้งก่อนเจอแบตเตอรี่รถเกราะบนพื้นตรงนี้ เข็มทองของดี กล่องเก็บของระดับสูง ลิ้นชักให้ Cloud Storage ลิ้นชักให้ Cloud Storage ของทองชิ้นเล็กก็ไม่เลว แล้วจะหวังอะไรจากตู้คอนเทนเนอร์ระดับล่างได้อีกล่ะ สุดท้ายเพื่อนร่วมทีมที่ยิงพลาดก็คิดได้ว่าอยู่ภายใต้การควบคุมจากระยะไกล หลังจากยืนยันว่าไม่มีใครผมก็เข้ามาเก็บด้วย แต่ผมก็ไม่กล้าเลือกสุ่มๆ แล้ววิ่งไป ถ้าหลงทางก็จะไม่สามารถอัปโหลดวิดีโอได้ สุดท้ายได้ เจ็ดเจ็ด ล้านจากกองทัพที่อ้วนท้วน